นี่มันกำลังฟื้น
สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งกิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆครับ ของสวนพญากรนี่ล่ะ มารอบนี้งามนี่พี่น้อง งามกว่ากูรอบ
พัฒนาแล้วพัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว
สายพันธุ์ใหม่แล้ว คือบ่ออก
เนี่ยเจ้าของสวนเจ้าของอัน
ครับ
ทุเรียนนะครับนี่หวัดดีพญากรหวัดดีครับ
สวัสดีสู่ผู้คนครับผม
ครับ @EFC
ครับ
มารอบนี้กิ่งพันธุ์งามไหมนะครับพี่น้อง
มีแต่กิ่งกระโดงเด้อครับป่านงวด
นี่ล่ะ ว่านี่ราคาหลายปานใดนี่
ราคากับบ่ปานใดครับอยู่24
24เป็นบ่
ครับผม
ถ้าซื้อหลายกะจังว่ากัน
มีแม่นครับซื้อหลายก็มีส่วนลงอีก ความสูงจะอยู่ประมาณนี่แหละครับ จะเห็นอยู่ครับประมาณนี้
เม็ด
มิดกลัวๆครับมิดถึงมิด 20 ครับ
20 เม็ด 20เนาะ
แม่นครับถุงใหญ่พร้อมลงได้เลยครับม้วนนี่จะบ่หลัง
ครับ บ่ล่างเดี๋ยว
แล้วก็จะไป เบิ่งโค่นเงาลำโตของมันครับมันจะสวย
อันยกขึ้นอีกเบิ่งอันตัวเสียบสูงนี่นะนี่มักแห้ง
นี่ครับ
นี่มักมองนี่เสียบสูงแห้ง
ครับ
นี่เสียบสูงนี่ดี
ลำโต
อู้ นี่ครับ อู้งามมีดีรอบนี่กิ่งเป็นกิ่งกระโดงมันเนาะ
ครับ ครับผมมีแต่กิ่งกระโดงทั้งนั้นเลย
มีทุกราคาอันบ่อยู่นี่
แม่นครับ
ม้วนน้อยนั่น
ม้วนหน่อยก็อยู่80 บาท100แล้วแต่สภาพหน่อยสั้นยาว
แต่ว่า 80 100นึงเขาต้องไปเลี้ยงไว้เนาะ
ครับผมแม่นครับเตรียมแปลงไว้หลายครับปีนี้
ปีนี้มันเตรียมไว้หลาย
เตรียม ครับพวกกำลังเสียบยอดไม้ก็มีครับนั่น
โอ้
พวกกำลังเสียบยอดไทย
ตัวนี้เสียบเองเลยบ่
แม่นครับแม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งในเสียบวิธีเสียบเฮ็ดจังไดตัวจังได โอ้เสียบ
ครับ
เองเลยตัวนี้ตัวนี้แบบ ซื้อ
ซื้อต้นเสียบเข้ามาเลยครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ได้ต้นละ20 บาทครับ
โอ้
ต้นละ20 บาท
ตัวเสียบแล้วนี่บ่เนี่ย
แม่นบ่ครับแบบว่าอัน เฉพาะแหนงนี่มัน นี่ครับนี่
โอ้อันนี้เสียบแล้วบ่นี่
ต้นนี้แล้วครับนี่ ติดแล้วเรียบร้อยถอดยอดแล้วไปก็แค่กรอกถุงแล้วก็เสียบออกขั้นตอนของมันแนวนี่ครับนี่
โอ้นี่ โอ้สิสาธิตให้เบิ่งเด้อนี่
เด้อครับเด้อ อาทิตย์มันจะมีผมเสียบแล้วว่านนี่
โอ้
เฮาก็บ่ได้ยากหยัง มากมายครับนี่คือแม่พันธุ์เฮาก็ ไปจังซี่
โอ้
นี่ครับ
นี่วิธีเสียบยอด
แม่นครับ เนี่ยบ่เต็มสับ
เอาเสียบยอดนี่มันติดไว้บ่นี่บ่ เนี่ย
บ่มันเขาเฮ็ดเป็นยอดมาแล้วต้นนั้นลองเบิ่งเทื่อแรก ผ่านแล้วครับก็เลย
โอ้
นี่ครับนี่เวลาเฮา กรอกถุงก็บ่เต็มสำหรับครับเดี๋ยวแป๊บเดียว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับนี่ มันจะกรอกถุงให้สิเต็มๆจักหน่อย กรอบถุงเต็มๆจักหน่อยเฮาก็ โอ้ยมันฉุกเฉินครับมันฉุกเฉินมื้อนี้เพิ่นมาถ่ายทำเฮาก็เอาลงจังซี่ครับนี่
ลงสิ
เฮาก็เอาไม้เสียบลงจังซี่จักหน่อย
โอ้ไม่ต้องกลมๆเนาะ
ครับเฮา
กลมๆก็ได้
ควงจักหน่อย
เออ
แล้วเฮาก็เอาตัวนี้ลง ครับบานเฮาก็เอา
เอาดินมาถม
ดินเตรียมพร้อมไว้จังซี่ล่ะครับนี่
เออ
ดินเตรียมพร้อมไว้จังซี่เฮาก็มาโห้ยครับ นี่ครับก็บ่ได้ยากมากมายหยัง
โอ้ต้น โอ้นี่ที่นี่เพิ่นเสียบแม่นบ่นี่ต้นนี้เนาะแม่นบ่
นี่คือ แม่นแม่นแม่นเนี่ยนี่
นี่ เพิ่นเสียบนี่เพิ่นใส่หยังพันเสียบแล้ว
เอาฟางครับ
ฟางมัดแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้มันปงยอดเลยตัวนี้มันติดไว้แท้
ครับพร้อมปงยอดจังซี่ล่ะครับเพราะว่าเอา
จัก
ไป ขาย
บ่
แม่นแม่นแม่นครับบ้านเฮาก็มาคอยเลี้ยงเอาเองผู้ต้นทุนหน่อยนะครับ ผู้ต้นทุนหน่อยเฮาก็เอาแนวนี้
โอ้มันนี่เสียบนี่ต้นจักบาทก่อนนี่
คือตัวนี้ถ้ามันใหญ่ขนาดนึงก็ส่งกันอยู่35 บาทครับ
โอ้
ให้มันแข็งแรงก่อนนะครับ
ตัวนี้มันบ่แข็งแรงเพราะกำลังเสียบติด
แม่นครับเพิ่งเสียบไม้แล้วเมื่อวานนี่นะครับ
โอ้
เพิ่งเสียบไม้แล้วเมื่อวาน
เสียบแล้วมือว่านนี่เอาไว้ในลมเอาไว้ในห่มนี่
แม่นครับพักฟื้น
พักฟื้น
แม่นครับมันจะคอยใหญ่ขึ้นถอดยอดต่อขึ้นนี่ครับม้วนที่สำเร็จแล้วนี่
เอ้ย
นี่ม้วนนี่สำเร็จแล้วนี่ อยากแชร์แน่ครับเพราะว่าฟ้าฝนตกโอ้ยตกดีแห้ง
ฝนตก
นี่ครับนี่ม้วนที่สำเร็จแล้ว
โอ้ม่วนนี่ติดแล้วนี่
แม่นครับ
ติดแล้วก็เริ่มโป่งแล้ว
เป็นกิ่งกระโดงแม่นครับมันจะถอดแนวนี่
นี่บอกที่ว่าต้นละ100หรือ80นี่
อยู่ช่วงนี้มีอยู่80มีแต่80ทั้งนั้นเลยครับม้วนนี่
ถ้าทุนหน่อยเอาไปเลี้ยงไว้เนาะ
แม่นทุนหน่อยบ่โดนครับ2 เดือนนี่จะใหญ่ ถ้า2 เดือนนี่จะใหญ่ขึ้นเร็วเพราะว่ามันได้ตั้งโตแล้วเรียบร้อยนะครับ
โอ้เสียบยอดนี่เสียบนี่บ่ได้ ใส่ถุงขอบถุงหยังเลยแมันบ่กับเสียบแล้วก็เอาไต่เสลี่ยมสิ
แม่นแม่นแม่นครับบ่ได้ใส่ตัวนี้คือมันติดแล้วถอดยอดแล้วแค่เอาตอเสียบมันมา มันคือเสียแต่ละบูสิพาไปเบิ่งต้นตอมัน
บ่ไปหยังไป
ฮะ
ต้องลุยตัว
ข้างล่างครับลุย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 เพราะว่าฝนมันตกเมื่อวานนี่
ขาลุยเนาะ
ตกแบบหูรับตับใหม่เลย
ขาลุย ขาลุยจังล่างเอา
แม่นครับ
<laughs>
นี่ครับตัวบ่ทันได้ติด นี่คือตอพันธุ์มัน
โอ้ต่อพันมัน
ตอเขาเอิ้น ในทุเรียนป่าตัวนี้
โอ้
ในทุเรียนป่าเวลามาเฮามันก็มาตัดนี่
โอ้
แล้วเฮาก็เสียบ พาแล้วเฮาก็เอากิ่งพันธุ์นั่นล่ะครับอยู่หั่น กิ่งพันธุ์มาพาลง
มาพา
แล้วก็ใส่ฟางมัดมัดมัด
มัด
แม่น
มาแล้วก็เอาไว้ห่มสิเลย
นี่ครับตัวทำ
โอ้
สำเร็จแล้วนี่
โอ้ตัว
เพราะว่าตัวนี้มันบ่ทันมีหม่องไว้ผมเลยทดลองก่อนนี่
นี่ทดลอง
นี่พวกกำลังติดนี่ครับนี่เห็นบ่นี่
โอ้เฮ็ดแบบนี้
แม่นครับนี่ พวกกำลังติดเพราะว่าเขาจะบ่ให้อากาศเข้าต้นนี้คือ
โอ้
แม่พันธุ์เอาหมูสั้นทิ้งบ่ดีปานใดผมก็เลยคิดว่าบ่ติดอะไรนี่ต้นนี้ นะก็เลยกลายเป็นว่า
โอ้เสียบแล้วก็ต้องเอาถุงครอบแบบนี้
แม่นเขาจะเฮ็ดห้องขอบดีๆตัวนี้คือ ทดลองแม่พันธุ์น้อยๆผมว่ามันบ่ดีผมก็เลยเศร้านะครับตัวนี้ คิดว่ามัน
บานนี้ถ้าหมอนทองได้ครอบแบบนี้บ่
ครอบคือกันครับ
ครอบเพื่อกัน
แม่น
ครอบจักมือ
2-3 สัปดาห์
โอ้3 สัปดาห์
บอกง่ายคือ 20 ถึง 25 มื้อ
ถ้ามันติดแหละ
เฮาก็เปิดเบิ่ง
เปิดเบิ่ง
ถ้ามันติด ฮู้ว่ามันติดแน่แล้ว
อืม
มันเริ่มบาน
อืม
ยอดมันเริ่มบานแน่น้อยหนึงแล้วเฮาก็
เออ
เฮาเปิดอากาศให้น้อยหนึง
อืมอืม
พออากาศเข้าให้มันระบาย
เออ
ถ่ายเทผิวได้
เออ
บานพอได้เดือนหนึงเฮาออกมาเลยมันจะเป็นสภาพแนวนั้นครับนะ
อืมสภาพ
สภาพแบบที่ผมเสียบยอด
โอ้ที่ เสียบยอดที่มันติดแล้วตอนนั้น
บานเฮาก็เอามากรอกถุงแล้วก็พร้อม
อืมอืมโอ้
บานมันก็จะเป็นแนวนี้
อืม
ครับบานในตัวนี้ก็คือตัวมันใหญ่แล้วพร้อมลง
อืม เออ
นะครับ
อืมอืม ตอบลงปลูก
ในเขตอำเภอน้ำยืน
อืม
หรือว่าอำเภอเดชถ้าสั่งแนวผมส่งได้ครับถ้าที่หลายเตือถ้าต้นเดียวก็บ่กล้าไปส่งแล้ว
เออ เออ <laughs>
<laughs> มันไกล
สั่ง
บ่ได้ค่าน้ำมันครับ
เออสั่งหลายๆเนาะอืม
แม่นครับนี่ก็คือบ่ดูถูกเงินหน่อยหรอกเพียงแต่ว่า
อืม
น้ำมันที่ไปหลายกว่า
เออแต่ว่าตัวกิ่งพันธุ์มันนี่อู้ยกิ่งกระโดงงามแห้งเลยครับ
ครับมีแต่กิ่งกระโดง
240ว่าติ
แม่นครับ
อู้ย240นี่งามเลยนี่
ครับครับ
งามแห้งประมาณเมตร 20เลยพี่น้อง
มิด20ขึ้นครับ
อืม มีวิธีมาซื้อน้ำเพิ่นเพิ่นก็นี่แนะนำวิธีปลูกเบิด
แม่นครับ
ปลูกจังไดจังไดบ่ตายมีบอกเบิด
นี่ครับเห็นบอนพ่วมหย่อนพ่วมเดินครับเนี่ย
เออเออ
มันจะสมบูรณ์จะพักฟื้นไว้ครับนี่
อืม สมบูรณ์ ปักฝืน
ครับ
อืม โอ้
เดี๋ยวถ้าฝนบ่ตกว่างๆผมจะพาไปเบิ่งไฮโตปลูกแล้วประมาณเดือนกว่าๆ
ครับเออเออ
จะสวยจะงามครับ
สวย นี่ละเอาพันธุ์อยู่นี่ละ
ครับเอาจากนี้ละครับกระเพาะจากนี้แบบเห็น
อืม เออแบบ
เริ่มแต่ ที่ต้องบิดหุ่นละครับจน
อืม
มา
โอ้แสดงว่า
เป็น
เพิ่นเริ่มจบเกษตรแล้วตัวนี้เสียบยอดได้มันธรรมดาได้เสียบยอดทุเรียนนี่
สัตดีภาคปฏิบัติร่วมกันเลยมั่วเลย
ภาคปฏิวัติร่วมกันเลย ส่วนมากมีแต่ภาคใต้เสียบยอดเออเดี๋ยวนี้น้ำยืนมีแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> เสียบยอดทุเรียนนี่เห็นแล้วนี่
ครับ ครับ ครับเบิ่งเอาครับเบิ่ง
โอ้เอาทา อืม ว่าม่วนนั่นถ้ามันเสียบแล้วจังซั่นเลี้ยงไว้สิประมาณจักเดือน
ต้นนี้ใส่เวลาเนี่ยครับ
อืม
2 เดือน2 เดือนแต่รุ่นนี่ครับ
2 เดือนสิประมาณนี้อืม
แม่นครับ
บานถ้ารุ่น2 เมตรโอ้รุ่น
รุ่นนี้มิด 20นี่
200กว่านี่ อ่า
มิด20นี่ คิดง่ายๆคืออยู่ประมาณ7 ถึง 9 เดือนแล้วแต่ผู้เลี้ยงดูได้
โอ้7 ถึง 9 เดือน
ครับ
อืม นี่ทุเรียนนี่ต้นกำลังเขาเอิ้นว่าทุเรียน
เขาเอิ้นทุเรียนกิ่ง
กิ่ง สาวเนาะ
แม่นหาละจะกิ่งสาวแล้วครับ
อันหากบ่อันพอดีนะ
แม่นครับเขาเอิ้นกิ่งสาว
อืม กิ่งสาว
หากบ่ขด
บ่โคตร
และก็หากบ่ทันอัน แบบจัดเลยนะครับ
ถ้าหากโคตรนี่ทุเรียน จักปี
มันแล้วแต่ผู้บำรุงได้ครับถ้าบำรุงได้หากมันก็เดินเร็ว
เนาะ อืม
เดินเร็วบานนี่
อืม
แต่เวลาเฮาไปปลูกเฮาก็ตัดตัวมันขดมันดำแน่
อืมอืม
มันจะออกหากใหม่
เออเออ
ถ้าออกหากใหม่แล้วมันก็สามารถดูดอาหารได้เก่งถ้าหากมันดำ
อืม
ดำแล้วอันมันขด มันบ่เดินมันจะเอาตัวใดไปดูดอาหารแทน
โอ้คือว่าปลูกใหม่ๆนี่แกะออกมาหากโคตรต้องตัดถิ่มเนาะ
เลี้ยง แม่นครับอย่าเสียดายมัน
อืม อืม
เพราะว่ามันจะหา อันหากรากออกมาเองเบิดบาดมันจะหาอาหารเอง แต่ว่าคันเฮาคาแต่เพียงโอ้เสียดายเสียดาย
บ่สู้
คือต้นนั้นมันบ่ขึ้นบ่ใหญ่เพราะว่าหากมันเฒ่าแล้วมันบ่สามารถดูดอาหารเลี้ยงต้นของมันได้เต็มที่ครับ
โอ้ยกิ่งพันธุ์ม่วนนี่แน่นอนแห่งอีดี
ครับครับ
งามอีดีนี่
ก็ม่วนนี่
กิ่งพันธุ์งามแล้วอยู่นี่มีเสียบยอดเองเลย
ครับ
เก่งเก่งสุดยอดเลย
จะคอยพัฒนาไปเรื่อย
พัฒนาไปเรื่อย
ครับครับ
จักหน่อยเดี๋ยวว่างๆฝนมาตกจังสิพาไปส้มหม่องเพิ่นปลูกแล้วจักไรอยู่หั่นเหรอเนี่ยก่อน จักไรเหรอ
อยู่หัน7ไร่ครับ
7 ไร่
7ไร่ครับอยู่หัน7ไร่
7 ไร่
180ต้นบ่ครับ
180ต้น นี่เด้อพี่น้อง
8 คูณ8
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากเบอร์โทรพี่น้องเนี่ยพี่น้องอยากได้กิ่งพันธุ์งามๆน่ะ
เบอร์โทรผมจะอยู่ 061 118 8369
นะ โทรหาใหญ่ก่อนได้ตลอดเวลา
ครับ ทวนใหม่ก็ได้ครับ 061 118 8369
ครับ ครับ
จำง่ายครับ
ครับจำง่าย
เบอร์โทรครับผม
นี่นะกิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆเด้อพี่น้องนี่
แม่นครับถ้าสนใจก็ค่อยทักมาหาผมมาพูดมาคุยได้มาปรึกษาได้แม่นบ่ซื้อก็มาปรึกษา
การปลูกวิธีปลูกพร้อมเนาะ
วิธี แม่นวิธีปลูกวิธีการดูแล
ครับ
ปุ๋ย ก็ต้องเรียนทางใบคือของเพิ่นนี่ครับแน่นอนผมใส่ได้จังซี่เลยนะครับของแก้ว
ช่อง ของช่องเกษตรทฤษฎีใหม่
แม่นครับ ของเพิ่นแน่นอนครับ
วันนี้ก็ มาพาพี่น้องมาเบิ่ง กิ่งพันธุ์ทุเรียนงามๆเน้นตอเสียบสูงนะพี่น้องว่านี่ก็เสียบอุ้ยมีแต่กอเสียบงามๆแหม
ครับ
เสียบสูงไปเลย
นี่อายุ เดือนหนึ่งพอดีครับเริ่มจากเสียบ
โอ้นี่
แม่นครับ
มองเสียบมันนะพี่น้องนี่
ครับ
ยอดมันกำลังออกงามพอดีเลยนี่
เพิ่ม
โอ้เพิ่นนี่
ถ้าใครสนใจก็รุ่นนี้ก็ได้อยู่ครับ ต้นละ20 บาทครับส่งฮอดที่
ไปเลี้ยงเอา
แม่น เอาไปกรอกถุงเสียบ ใส่แบบผมสาธิตให้เบิ่งนั่นล่ะแล้วก็เลี้ยงแบบแนวนี้ครับ
โอ้เฮาเปลี่ยนถุงใหญ่ขึ้น
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้มันถุงน้อยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้โหแบบนี้ ชั่วผู้สิปลูกปีหน้าเนาะ
ครับ
ไอ้
ปีหน้าพอดีถาพอดีพอดี
ปีหน้าก็มาเอาไปเลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
แม่นครับผู้ต้นทุนหน่อย
ต้นทุนบ่สูง โอ้เข้าท่าดีตัวนี้
ครับครับ
โอ้ตัวนี้สั่งตอนมาแต่ใส่ไต้บ่
ของไต่ครับ
ของไต้เลย
ครับเพราะว่าอันในมันที่เพาะนี่คือเป็นในทุเรียนป่าโดยตรงเลยครับ เขาสั่งจากมาเลมาเขาซื้อเป็นในพวกในป่ามันจะแข็งแรง
ครับ
และก็หา อาหารเก่ง มันบ่แม่นทุเรียนแบบว่าในพวกทั่วไปคือหมอนทองหมอนหยังมันจะ หาอาหารมันจะบ่เก่งคือม่วนนี่ครับ
แม่น แต่ว่ายอมรับอยู่ว่าทุเรียนไต้นี่ประเภท ปัญหาอาหารนี่ยอมรับว่าเก่งอีหลี
แม่นครับแม่น
ต้นละ100แซงต้น280 <laughs> ปลูก <laughs> พิสูจน์มาแล้ว <laughs> โอ้
<laughs> เพราะว่ามันรากการอันนั้นมันก็จะแข็งแรงซ้ำบักม่วงเฮานี่ล่ะม่วงป่ามันแข็งแรงกว่าบักม่วงเอิกของบ้านเฮา
แม่น
เออ
เขาก็เลยเอาหากของบักทุเรียนไต่ป่าเนาะมาเฮ็ดนี่เนาะ
แม่นครับเอาตัวพื้นฐานตัวมันแข็งแรงแข็งแรง
ครับ
จะเปอร์เซ็นต์ตายหน่อยที่สุด 100จะมีอยู่ดอกบ่เกิน5-6ต้นก็ถือว่าธรรมดา
ครับ
ครับจังซั่นนะครับ
คลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับมีหยังก็จังโทรเข้ามาหาเพิ่นพ่อใหญ่ก้อน
ครับผม
เบอร์โทรก็ตามที่ให้นะได้สิลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่กิ่งพันธุ์สวยๆทุเรียนก็จังโทรมาถามครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
ครับสวัสดีครับ
บางทีครับทุเรียนงามๆครับ กิ่งพันธุ์งามแฮง อุ้ยกิ่งกระโดงเลยพี่น้อง
ครับมีแต่กิ่งกระโดง ครับ
กิ่งกระโดงงามอีหลี
แม่น
ตัวเสียบนี่เนี่ยจะเข้าท่าแห้งนี่
พักฟื้น
ฟักฝืนเนาะ
ครับ